ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วเขาด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับตอนนี้ใกล้จะเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์นะครับเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะคัดสรรสสที่เราคิดว่าน่าจะเป็นคนดีและมีคุณภาพแล้วก็เข้าสู่สภานะครับเราไม่ได้คุยกับผู้สมัครทุกคนนะครับเพราะว่ามันเยอะเหลือเกินฮะเราคิดว่าเราเลือกคนที่คิดว่าน่าสนใจแล้วก็เราคัดกรองมานะฮะว่าคิดว่าดีแล้วก็ที่สำคัญคือไม่มีสีเทานะ ผู้สมัครคนนี้น่าสนใจเพราะว่าเคยทำเพจสายไหมต้องรอดนะครับตั้งแต่ปี 2562 แล้วก็ช่วยเหลือคนมาตลอดถ้าเราดูทีวีเราจะเห็นคำว่าสายไหมต้องรอดนะครับนั่นแหละครับเจ้าของเพจคนนี้คุณเอกสายไหมต้องรอดที่สำคัญก็คือว่าคนที่ทำเกี่ยวกับเพจช่วยเหลือคนเนี่ยหลายต่อหลายเพจเนี่ยสุดท้ายดีแตกแต่คนนี้เนี่ยยังอยู่แสดงว่าเขาดีจริงแล้วก็เดี๋ยวเราจะคุยกับเขากันนะครับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐหรือว่าคุณเอกสายไหมต้องรอดสวัสดีครับคุณเอกภพครับ
สวัสดีครับพี่ดูครับสวัสดีครับ
ครับ คือคนทำความดีอ่ะก่อนหน้านี้เนี่ยมาหลายปีมาเนี่ยส่วนใหญ่สุดท้ายแล้วก็ดีแตกแล้วทำไมคุณเอกภพยังไม่โป๊ะแตกอะฮะแสดงว่าดีจริงเหรอ
ดีจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่เพียงเราทำงานนะครับเป็นจิตอาสาเราก็คิดว่าถ้าเราทำตามที่เราตั้งใจอ่ะมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใช่ไหมครับเราไม่ไปเกี่ยวเรื่องกับเรื่องเงินเรื่องทองไม่ไปขอรับบริจาคเงินใครเราทำที่เท่าที่เราทำไหวอะครับเรามีกลุ่มจิตอาสาของเรา ผมว่ามันก็ไปได้นะ
แสดงว่าสายไหมต้องรอดไม่มีบัญชีบริจาค
ไม่มีบัญชีบริจาคครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะถูกโจมตีเรื่องการอมเงินบริจาคอะไรอย่างเงี้ยมันก็แทบจะไม่เกิดขึ้นกับ
ไม่มีแน่นอน
เพจสายไหมต้องรอด
ไม่มี100%เลยครับเพราะว่าของเราเวลา
อ้าวงั้นถาม
เราไปช่วยทหารไปช่วยน้ำท่วมเนี่ยเราจะรับเป็นสิ่งของบริจาคก็คือใครอยากเอาข้าวสารมาให้ก็เอามาแล้วก็ขนขึ้นรถเอาไปให้เขาเลยน้ำท่วมใครอยากจะเอามาม่าเอาไม้กวาดเอาอุปกรณ์ทำความสะอาดมาก็ให้มาแล้วก็ขนไปให้เขาเลยครับ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยตัดข้อครหาเข้าใจแล้วอันนี้เป็นความตั้งใจส่วนตัวไหมที่ไม่เปิดบัญชี
ครับ ใช่เป็นความตั้งใจครับจริงจริงๆเนี่ยตอนที่ผมทำโควิดนะครับพี่นุ้ยเชื่อไหมว่าถ้าผมเปิดบัญชีรับบริจาคเนี่ยผมว่าผมมีเงินเข้าบัญชีสัก100 ล้านเพราะว่าคนทุกคนในขณะที่ทำเรื่องโควิด2
อืมๆ
ปีกว่าครับเศรษฐีคนมีตังค์ต่างๆเนี่ยมาหาผมเยอะมากนะครับอยากจะบริจาคเงินอยากจะช่วยขอบัญชีอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าถ้าอยากบริจาคเงินเนี่ยผมขอเปลี่ยนเป็นเครื่องผลิตออกซิเจนได้ไหมครับผมขอเป็นยารักษาโรคได้ไหมขอเป็นถุงยางชีพเอาไปให้คนป่วยได้ไหม ก็จะได้สิ่งเหล่านี้มาเยอะมากแต่ว่าเราก็ไม่ได้เอาเงินเข้ามานะครับเพราะว่า การช่วยของเพจสายไหมต้องรอดอ่ะผมไม่เคยเอาตังค์ไปช่วยใครด้วยแหละส่วนหนึ่งนะเพราะว่าไม่มีตังค์เราก็เลยไม่ได้เอาตังค์ไปให้เขาเราก็เอาแต่สิ่งของที่ได้รับบริจาคมาแล้วก็เอาใจไปช่วยเอา connection ที่เราช่วยประสานงานมากกว่า
อาครับผมก็คือพี่ก็ติดตามเพจสายไหมต้องรอดมาตลอดก็ชื่นชมนะขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีคนบางคนบอกว่าเอ๊ะเพจนี้เมื่อไหร่มันจะโป๊ะแตกสักทีแสดงว่ามันก็มีความชัดเจนตั้งแต่ต้นนะคะที่ไม่รับเงินบริจาคนะคะทีนี้
ครับ ครับ ครับ
คุณเอกภพเนี่ยทำไมถึงมาเป็นสมัครสสคำถามที่พี่อยากรู้ว่าตลอดที่ผ่านมาเนี่ยคุณเอกเนี่ยก็ช่วยเหลือคนมาตลอดถ้าวันนี้คุณเอกเนี่ยเข้าไปในสภาการช่วยเหลือคนเนี่ยมันจะดีขึ้นหรือมันจะน้อยลงเพราะไม่มีเวลาอันนี้บอกให้ผู้ชมทราบหน่อยพี่อยากรู้เรื่องนี้อะฮะ
ก็ต้องเล่าให้พี่นุฟังครับว่าก่อนที่ผมจะมาทำเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยผมเป็นผู้ช่วยสสเขตสายไหมมาก่อน คือทำงานการเมืองมาก่อนนานมากเลยครับจนกระทั่งเรามาตกผลึกว่าณวันที่ทำเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำมุมมิติการเมือง ของพรรคการเมืองเนี่ยมาเยอะแล้วเราอยากจะมิติของ จิตอาสาดูบ้างนะครับก็ลองมาทำดูแล้วมันก็ประสบผลสำเร็จพอสมควรนะครับก็มีพี่น้องประชาชนมาขอความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาร่วมเป็นเครือข่ายอย่างเงี้ยครับพอเราทำเพจสายไหมต้องรอดไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็รู้ว่าเอ๊ะไอ้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้มันเป็น NGO เนาะเป็นองค์กรเอกชนการช่วยเหลือคนเนี่ยมันช่วยเหลือได้ทีละเคส2เคสหรือคน2คน แล้วเราต้องทำยังไงล่ะ ที่การช่วยเหลือของเราเนี่ยมันจะช่วยเหลือประชาชนได้ทั้งประเทศหรือว่าช่วยเหลือคนได้หลายคน สิ่งนั้นก็คือคำตอบก็คือเราต้องเป็นผู้แทนราษฎรเป็นสสเนาะเราต้องไปแก้กฎหมายไปแก้ระเบียบไปแก้ข้อบังคับต่างๆที่มันผูกรัด ประเทศไทยเอาไว้ที่มันกดทับ พี่น้องประชาชนบางกลุ่มเอาไว้ว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้หรือว่าเขาไม่สามารถที่จะเท่าเทียมกันได้เพราะว่ามันมีเงื่อนไขมีข้อระเบียบข้อกฎหมายบางอย่างที่มันกดทับเขาอยู่เนี่ยเพราะนั้นการที่เราจะช่วยคนจำนวนมากเนี่ยเราต้องเป็นสสต้องเป็นผู้แทนราษฎรนะครับ
อืม ถ้าทำเพจสายไหมต้องรอดก็คือช่วยได้ทีละเคส2เคสเท่านั้นเองแล้วก็
ครับ
ค่อยๆทำแต่ว่าถ้าเป็นสสจะทำทีเดียวแต่ได้เขาเรียกว่าทำน้อยแต่ได้มากอะ แล้วจะเข้าไปทำอะไรเอาบอกเลยเดือนแรกเนี่ยจะได้เห็นสสเอกภพเนี่ยทำอะไรครับ
ครับพี่นุครับอย่างน้อยๆเนี่ยสิ่งที่เพจสายไหมต้องรอดทำเนี่ยมันมีอะไรเห็นได้ชัดเจนหลายประการนะครับในเรื่องของหน่วยงานราชการกฎระเบียบต่างๆที่ประชาชนเข้าถึงยากมากนะครับเงื่อนไขบางอย่างที่เวลาประชาชนไปแจ้งความก็ดีหรือประชาชนไปติดต่อส่วนราชการก็ดีเนี่ยมันมี คำว่าต้องใช้ดุลพินิจในการพิจารณาดุลพินิจเนี่ยมันคือตัวสำคัญตัวร้ายเลยครับที่มันแบ่งแยกชนชั้นคนมีเงินคนมีอำนาจ fast track แป๊บเดียวได้ครับแต่คนชาวบ้านคนยากคนจนก็เป็นดุลพินิจคือรอไปก่อนครับเดือน2เดือน3เดือนสุดแล้วแต่ผมว่าเรื่องราวเหล่านี้มันแก้ไขได้โดยใช้กรอบของกฎหมายไปแก้กฎระเบียบไอ้คำว่าดุลพินิจของคุณเนี่ยคุณต้องใช้ดุลพินิจอย่างรอบคอบหรือไม่ก็ตัดออกไปเลยครับกำหนดไปเลยครับจะยากดีมีจนสูงต่ำดำขาวคุณต้องมีกรอบเวลาให้เขาทำให้เสร็จภายในระยะเวลานี้เท่านั้นไม่ใช่ใช้คำว่าดุลพินิจคนนี้รวยมีอิทธิพลหน่อย อาทิตย์เดียว2อาทิตย์ฉันฟ้องให้เลยไอ้คนนี้ลูกตาสียายสานู่นครึ่งปีไม่ฟ้องเลยอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นเยอะเลยอะครับ
แล้วจะไปแก้ไขตรงไหนยังไงอะฮะให้ประชาชนเห็นภาพเลยว่าถ้าคุณเอกเข้าไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เขาจะเห็นต่อไปนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นคืออะไร
คืออย่างนี้ครับต้องบอกพี่น้องประชาชนที่ดูรายการอยู่นะครับว่ามันมีกฎหมายหลายฉบับท่านไปติดต่ออำเภอท่านก็รู้เวลาท่านจะประกอบกิจการต่างๆเนี่ยไปขอใบอนุญาตยากมากพี่นุ้จะเปิดร้านค้าสักร้านนึงเนี่ยต้องไปติดต่ออะไรบ้างครับกระทรวงพาณิชย์อำเภอตำรวจคือใบอนุญาตแต่ละใบเนี่ยแทนที่มันจะต้องมาอยู่รวมกันเป็น one stop จริงๆเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนไม่ครับตอนนี้มันแยกอยู่ถ้าผมเข้าไปเนี่ยทุกอย่างจับมารวมกันที่เดียวกันครับประชาชนต้องสะดวกไทย first เราต้องไทย first คือคนไทยมันต้องรวดเร็วต้องมาก่อนต้องสะดวกครับสองในเรื่องของกฎหมายความเท่าเทียมกันปัจจุบันนี้กฎหมายเราค่อนข้างที่จะรัดกุมอยู่แล้วนะครับแต่การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เนี่ยมันมีระเบียบข้อบังคับต่างๆที่เอื้อประโยชน์ให้เขา เอื้อประโยชน์ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมันไม่เท่าเทียมกันนะครับผมจะเข้าไปแก้ไขสิ่งเหล่านี้จะเห็น ได้ในเร็ววันว่าง่ายๆนะครับได้ในเร็ววันเลยแต่ว่าการที่จะไปเจาะลึกในรายละเอียดเนี่ยมันไม่สามารถเจาะในเวลานี้ได้เพราะว่ามันมีหลายข้อหลายอย่างแต่สิ่งที่เราชัดเจนก็คือทุกอย่างต้องรวดเร็วอะไรที่มันล่าช้าต้องรวดเร็วอะไรที่มันกระจัดกระจายไปต้องมาอยู่ที่เดียวกันนะครับประชาชนต้องได้รับความสะดวกมากที่สุด นะครับในเรื่องของค่าครองชีพปัญหาต่างๆเนี่ยจริงๆผมว่ามันแก้ได้เร็วนะครับแต่ถ้าเราใช้นักการเมือง ที่เป็นนักการเมืองโดยสายเลือดมาแก้เนี่ยแก้ยากแต่ถ้าเกิดเอา NGO อย่างผมเนี่ยที่ทำงานให้กับพี่น้องประชาชนหรือว่าเห็นปัญหามามากมายเนี่ยและเราสู้กับปัญหามาโดยตลอดเวลาเราเป็นเอกชนเราไปบอกนักการเมืองอ้าวท่านสส ฝากแก้เรื่องนี้หน่อยสสฝากแก้เรื่องนี้หน่อยเขาไม่ได้ทำให้เราเพราะเขามองไม่เห็นไม่เหมือนเราครับจุดที่เขายืนอยู่กับจุดที่เราอยู่ไม่เหมือนกันแต่วันนี้เนี่ยผมจะใช้จุดที่ผมยืนอยู่กับประชาชนเนี่ยเข้าไปแก้ไขปัญหา ซึ่งผมมองเห็นชัดครับ ว่าอะไรคือปัญหา
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
เข้าใจเลยนะคะเพราะว่าคุณเอกเนี่ยเจอกับเหยื่อหรือคนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยมาเยอะแยะน่าจะพันหรือหลักหมื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมองเห็นปัญหาต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาคนที่เข้าใจงานเข้าไปแล้วก็ไปทำงานการเมืองจะได้แก้ปัญหาก็ฝากประชาชนให้เลือกคุณเอกภพด้วยทีนี้ถามนิดหนึ่ง
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขตที่คุณเอกภพอยู่เนี่ยมันมีสสคนอื่นอยู่เราไม่พูดถึงแล้วกันว่าเป็นสสพรรคไหนเอาเป็นว่าถ้าคุณเอกภพมาเป็นสสของเขตสายไหมเนี่ย
ครับ
จะทำอะไรให้พี่น้องสายไหมบ้างเขาจะได้รู้ว่าเออนี่แหละเลือกคุณเอกภพมาเนี่ยสบายใจขึ้น
ครับ ต้องบอกพี่น้องชาวสายไหมอย่างนี้ครับว่า หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้แทนเนาะผู้แทนของคนสายไหมเนี่ย ทุกท่านก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถทั้งสิ้นแต่ว่ามุมมองของผู้แทน ของเราเนี่ยอาจจะคิดไม่เหมือนผมนะครับสำหรับผมเนี่ยคำว่าผู้แทนนอกจากงานในสภาแล้วเนี่ยงานในพื้นที่มันก็ต้องเดินควบคู่กันไปด้วยมันต้องทำทั้งสองด้านต้องทำทุกทางนะครับเพราะว่าการเป็นสสในเขตสายไหมเขตสายไหมผมเนี่ยมันเป็นเขตชายขอบนะครับมันเป็นเขตขนาดใหญ่มีพี่น้องประชาชนมากเป็นอันดับหนึ่งของกรุงเทพมหานครคือ 200,000 กว่าสายไหมมากอันดับหนึ่งนะครับปัจจุบันเนี่ยมันจะมีสายไหมกับคลองสามวาที่จะเบียดกันสลับกันสายไหมอันดับหนึ่งคลองสามวาอันดับสองบางทีก็คลองสามวาอันดับหนึ่งสายไหมอันดับสองซึ่ง จากจำนวนประชากรที่เรามีในเขตเนี่ยกับการพัฒนาเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะนั้นวันนี้เนี่ยต้องฝากพี่น้องชาวสายไหมนะครับเลือกผู้แทนต้องเลือกผู้แทนที่ เข้มข้น สู้งานนะครับ คือเวลาลงพื้นที่ต้องเหมือนกรรมกรอ่ะต้องทำงานจริงจังลงพื้นที่และพอทำงานในสภาก็ต้องมีแบบสมองฉับไวแก้ไขปัญหาฉับไวแล้วก็รวดเร็วรู้งานในพื้นที่เอาปัญหาในพื้นที่ไปนำเสนอต่อสภาไปแก้ปัญหาแล้วก็ยังจะต้องเอาภาพรวมประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยไปแก้ปัญหาในภาพรวมด้วยมันต้องทำคู่กันทั้งหมดนะครับซึ่งถ้าผมเป็นสสเนี่ย ผมมองว่า4 ปีเนี่ยผมทำทุกอย่าง ได้ดีขึ้นกว่านี้แน่นอนปรับปรุงทุกอย่างได้มากขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนเอาไว้
ครับอ่ะอันนี้คำถามนี้ ถามแทนคนสายไหมคุณเอกรู้ไหมว่าพื้นที่ของสายไหมเนี่ยอะไรคือปัญหาและชาวสายไหมอยากให้สสเนี่ยช่วย
ครับ
หาทางแก้ไขให้พอทราบปัญหาเหล่านี้ไหมครับ
ครับอย่างนี้ครับด้วยประชากรของเขตสายไหมเนี่ยมีกว่า 200,000 นะครับเฉพาะในพื้นที่สองแขวงที่เป็นเขตเลือกตั้งผมเนี่ยก็ 160,000 170,000 เยอะมากในจำนวน 160,000 170,000 เนี่ยประกอบไปด้วย ชุมชนเนี่ย60 กว่าชุมชนสายไหมมี78 79 ชุมชนนะครับแต่ว่าเฉพาะสองแขวงผมเนี่ยก็60 กว่าชุมชนหมู่บ้านอีก100 กว่าหมู่บ้าน ปัญหาของชุมชนกับหมู่บ้านไม่เหมือนกันนะครับปัญหาของพี่น้องในชุมชนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของปัญหาปากท้องเป็นสำคัญนะครับปัญหาเรื่องถนนหนทางถนนชำรุดไฟไม่ติดน้ำไม่ไหลอะไรลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็อยากได้พวก คนละครึ่งสินค้าราคาถูกเข้าไป ลดรายจ่าย ของพี่น้องประชาชนในชุมชนอันนี้ก็ส่วนหนึ่งแต่ส่วนปัญหาของพี่น้องที่เป็นอยู่หมู่บ้านจัดสรรหมู่บ้านที่เป็นเขาเรียกบ้านรั้วนะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งบ้านรั้วเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการคือความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเขานะครับเรื่องของกล้องวงจรปิดก็ดีเรื่องการคมนาคมการจราจรอันนี้คือสิ่งที่พี่น้องที่อยู่บ้านรั้วเนี่ยจะให้ความสำคัญสายไหมผมเนี่ยในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเช้าหรือเย็นเนี่ยรถจะติดมาก รถจะติดมากเพราะว่าเรามีถนนสายหลักน้อยนะครับผมมองว่าถ้าผมเข้าไปเป็นสสเนี่ยผมคงต้องไปผลักดันในเรื่องของการทำถนนสายรอง ถนนสายรองก็คือถนนสายหลักมันติดแล้วเนี่ยเราดูซิถนนสายรองมีกี่เส้นมันสามารถเชื่อมต่อกับถนนสายหลักหรือว่าทางลงทางด่วนตรงไหนได้บ้างเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเวลากลับบ้านหรือเดินทางไปทำงานเนี่ยใช้เวลาให้น้อยที่สุดอย่างบางทีตอนเย็นกลับบ้านอย่างเงี้ยครับ ถ้ารถไม่ติดเราใช้เวลาประมาณ10นาทีลงทางด่วนก็ถึงบ้าน5นาทีก็ถึงบ้านแต่พี่เชื่อไหมครับว่าพอเป็นช่วงเย็นของสายไหมรถติดเนี่ยใช้เวลาร่วมชั่วโมง หนึ่งของคนแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนบอกว่าอ๋อฉันไม่มีปัญหาเนี่ยฉันชั่วโมงหนึ่งก็ได้เพราะว่าที่บ้านฉันไม่มีใครแต่บางคนที่เขามีลูกอยู่ที่บ้านเนี่ยครับชั่วโมงหนึ่งมันมีค่ามากนะถ้าเขากลับถึงบ้านได้เร็วกว่านี้เขาจะได้มีเวลาไปสอนการบ้านลูกไปอยู่กับครอบครัวไปอยู่กับลูกไปกินข้าวร่วมกันนะครับมันก็ทำให้ครอบครัวอบอุ่นครอบครัวก็จะเข้มแข็ง แต่ว่าปัจจุบันเนี้ย การอยู่บนถนนรถติดนานๆเนี่ยมันทำให้สภาพจิตผมว่าแย่ครับ ลงทางด่วนมาถึงสายไหมทุ่มหนึ่งแทนที่จะกลับถึงบ้านทุ่ม 15กลายเป็นร่วม2 ทุ่มลูกก็หลับไปแล้วอย่างเงี้ยครับคุณพ่อคุณแม่กลับมาก็ไม่ได้คุยกับลูกไม่ได้รับฟังปัญหาไม่ได้ปรึกษาหารือกันในครอบครัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ที่ต้องแก้ปัญหา
ครับ ถ้าเกิดเลือกคุณเอกก็น่าจะปัญหาเรื่องการสร้างถนนสายรองก็น่าจะไม่มีปัญหานะเพราะว่าคุณเอกอยู่พรรคภูมิใจไทยถ้าเกิดภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลภูมิใจไทยก็คงจะทำจะคงจะคุมคมนาคมเนอะน่าคุณเอกน่าจะไปผลักดันให้เกิดง่ายขึ้นทีนี้เรื่องของชุมชนที่อยู่ในเขตสายไหมเนี่ยที่เป็นชุมชนเนี่ยก็น่าจะมีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจและก็เรื่องของปากท้องคุณเอกคิดว่าจะทำอะไรที่จะเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนในเขตสายไหมบ้างอะครับ
ครับ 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 คืออย่างนี้ครับ นโยบายของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเรามีชัดเจนในเรื่องของการแก้ปัญหาชุมชนนะครับการวันนี้การเพิ่มรายได้เนี่ย ทำยากกว่าการลดรายจ่ายถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการลดรายจ่ายวันนี้เนี่ยแน่นอนโครงการคนละครึ่ง plus พี่น้องประชาชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันทั้งหมด พ่อค้าแม่ค้าชอบพี่น้องในชุมชนพี่น้องประชาชนชอบนะครับสิ่งเหล่านี้นโยบายเหล่านี้เราต้องเอาเข้าไปในชุมชน มันต้องมีอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับแล้วก็ต้องไปดูในเรื่องของการลดรายจ่ายอย่างเช่นค่าไฟนะครับนโยบายของพรรคภูมิใจไทยบอกว่าค่าไฟเนี่ยยูนิตละ3 บาทซึ่งปัจจุบันนี้มันเกินมันยังสูงอยู่ถ้าเราเอาลงมาถึงยูนิตละ3 บาทได้แล้วมันไม่กระทบงบประมาณแผ่นดินเราเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในชุมชนได้อย่างดีเลยนะครับได้อย่างดีเลยผมว่าชุมชนเนี่ยสิ่งที่ต้องการคือปัญหาปากท้องนะครับแล้วก็ในเรื่องของปัญหาเรื่องสาธารณสุขโรงพยาบาลก็อย่างเช่นสายไหมผมเนี่ย โรงพยาบาลเรายังมีน้อยมีนะครับมีโรงพยาบาลขนาดใหญ่ก็คือโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชแต่ว่า1โรงพยาบาลดูพี่น้องประชาชนเป็นแสนคน เพราะนั้นเนี่ยเราต้องขยับขยายโรงพยาบาลถึงแม้ปัจจุบันเนี่ยเราจะมีโรงพยาบาลบุษราคัมมาสร้างเพิ่มใหม่แต่ว่าก็ยังรองรับพี่น้องประชาชนได้อย่างไม่เต็มที่นะครับเพราะนั้นถ้าผมได้เข้าเป็นสสเนี่ยก็จะไปผลักดันในเรื่องนี้ครับในเรื่องของสาธารณสุขไปดูซิว่าเราจะเพิ่มได้ไหมถ้าไม่เพิ่มก็ต้องไปอัปเกรดโรงพยาบาลที่มีอยู่นะครับให้เขามีศักยภาพในการรองรับผู้ป่วยได้มากขึ้นไอ้เหมือนโรงพยาบาลรัฐนะครับเพราะว่าพี่น้องในชุมชนเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่มีฐานะปานกลางเพราะนั้นก็จะใช้บริการโรงพยาบาลรัฐจะเป็นส่วนใหญ่เราต้องไปอัปเกรดตรงนี้นะครับไปยกระดับในเรื่องของบัตรสวัสดิการหรือบัตรทองเนี่ยให้มันครอบคลุมทุกโรคแล้วก็ คลินิกไหนตรงไหนที่เขายกเลิกไปเนี่ยเราก็ต้องไปหา ไปทำสัญญาหรือไปหาพันธมิตรเพิ่มเติมเพื่อที่จะไม่ให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะครับในนี้ในส่วนของการแก้ปัญหาในชุมชนที่เขาสะท้อนมาที่เราว่าเขาอยากให้เราทำเรื่องนี้รวมถึง เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็ดีเนี่ยต่างๆเหล่านี้เนี่ยอะไรที่เป็นประโยชน์จะยังคงเดิมไว้นะครับเพราะว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นนโยบายคือภูมิใจไทย plus คำว่า plus หมายถึงว่าต้องดีขึ้นกว่าเดิมทำอะไรที่มันบวกทำอะไรที่มันดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ครับอ่ะคำถามสุดท้าย ถ้าคุณเอกภพไปเป็นสสแล้วเนี่ย
ครับ
ประชาชนในพื้นที่จะติดต่อคุณเอกภพยากหรือว่าง่ายขึ้นกว่าเดิมครับ
โอ้โหแน่นอนครับ อันเนี้ยเนี่ยรู้เป็นอย่างดีนะครับรู้เป็นอย่างดีเพราะว่าผมอยู่ในพื้นที่ผมเป็นคนพื้นที่นะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่ตลอดเวลา เพจสายไหมต้องรอดเนี่ย พี่รู้ไหมว่ายายอายุ 70-80 เนี่ยยังติดต่อผมได้เลย ยังมีช่องทางในการติดต่อตอนที่ทำเพจสายไหมต้องรอดนะครับเล็กอายุ9 ขวบส่งเรื่องมาขอความช่วยเหลือได้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนคนสายไหมเนี่ยไม่ต้องห่วงครับผมเป็นสสเนี่ยติดต่อง่ายเหมือนเดิมครับ ส่วนใหญ่ผมว่าคนสายไหมเกินครึ่งหนึ่งมีเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผม ผมมั่นใจมากเลยครับเพราะว่าตอนโควิดเนี่ย โอ้โหเราช่วยคนแบบเยอะมากครับแล้วทุกคนก็มีเบอร์โทรศัพท์ผมคือเบอร์โทรศัพท์ผมมันหาง่ายรวมถึงการหาตัวผมก็ง่ายด้วยนะครับเพราะว่าจะเจอผมตาม ในพื้นที่อะครับจะเป็นวัดเป็นงานเป็นร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางก็เจอผมเพราะผมก็ทานอาหารทานก๋วยเตี๋ยวข้างทางทานข้าวราดแกงแบบนี้ครับมันง่ายแล้วก็พี่น้องประชาชนที่มาเจอเนี่ยก็สามารถมาทักทายแล้วก็พูดคุยถึงปัญหาได้เช่นเดียวกันครับ
อ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเอกภพนะครับ ก็ฝากคุณเอกภพนะครับพรรคภูมิใจไทย
ได้ครับ
เขตสายไหมนะครับเบอร์13ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า เราไม่สามารถที่จะคุยกับผู้สมัครของทุกพรรคและก็ทุกคนได้นะครับ ผมจะเลือกคนที่คิดว่าน่าสนใจและเข้าไปแล้ว มันจะมีประโยชน์กับประชาชน รวมไปถึงจะมีประโยชน์กับประเทศชาตินะครับ ก็คุณเอกสายไหมก็เป็นคนหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะก็ลงในพรรคภูมิใจไทย ซึ่งพรรคภูมิใจไทยเนี่ยยังไม่เคยมีสสในเขตกทมเลยก็หวังว่าคุณเอกภพเนี่ยหรือคุณเอกสายไหมต้องรอดเนี่ยน่าจะเป็นสสคนแรกของภูมิใจไทยที่ปักหลักใน กทมนะครับผมว่าบางทีเราก็เปลี่ยนสสที่เคยอยู่ในพื้นที่มาบ้างฮะลองดูคนใหม่ดูว่าคนใหม่เนี่ยก็จะทำงานได้ดีขนาดไหนที่สำคัญคุณเอกเนี่ย ตลอดที่ผ่านมาเขาก็ทำงานช่วยเหลือ พี่น้องชาวสายไหมแล้วก็ชาวกทมแล้วก็คนที่ตกเป็นเหยื่อความเดือดร้อนอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเราควรจะให้รางวัลสำหรับคนที่ทำงานเพื่อสังคมให้เขาได้เข้าไปทำงานในสเกลที่ใหญ่ขึ้นเข้าไปทำงานใน สภานะครับอ้อบอกกับผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับหลายคนบอกว่าผมไปรับเงินพรรคภูมิใจไทยมาไม่รับเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือเชียร์หลายพรรคด้วย ก็ก้าวไกลก็เชียร์ มาแล้วคนหนึ่งนะคุณท็อปพรรคประชาธิปัตย์ก็เชียร์คุณต๊ะนรากร พรรคไทยภักดีก็เชียร์คุณหมอวรงค์ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคไหนทุกพรรคที่เราคิดว่าคนผู้สมัครเนี่ยน่าสนใจเราเชียร์หมดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เคยรับเงินใครแล้วก็ไม่รับด้วยเพราะว่ารวยแล้วยังไม่ได้รวย เข้ามาเป็นสปอนเซอร์รายการได้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าคณิไทยถั่งเช่ามอเกษตรสนใจ 0921210669 0921210669 หรือว่า LINE แอดคณิไทยนะครับก็อย่าลืมพี่น้องชาวสายไหมนะครับคุณเอกภพผู้สมัครพรรคภูมิใจไทยหมายเลข13วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ